เรื่องแตงโมว่าไงครับป๋าก็ให้เขาว่ากันไปนะครับ ผมไม่ได้มีความเห็นอะไรทั้งสิ้นนะผมไม่ได้อยู่บนเรือนะครับ คือคน ส่วนใหญ่ในประเทศไทยอ่ะไปปักใจเชื่อแล้วว่าเป็นฆาตกรรม แล้วทีนี้ก็มีคนนู่นนี่นั่นมามีหลักฐานใหม่หลักฐานเด็ดหลักฐานใหม่หลักฐานเด็ด นู่นนี่นั่นพูดอยู่เงี้ยก็เปิดมาสักที ไม่เห็นเปิดกันสักทีเลย มาเป็นประเด็นข่าวว่าผมเคย ไลน์ไปคุยกับน้อง คุณนั่นก็คุยกับน้องก่อนน้องแตงโมเสียชีวิต1 ปี แล้วคุยกันเรื่องอื่น มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคดีแล้วมาเปิดเผยเพื่ออะไรเราคุยกันเรื่องส่วนตัว แต่ดันไปจั่วหัวหาไปผอภาพลับน้องซึ่งมันไม่ใช่ข้อมันไม่ใช่เรื่องจริง แต่จั่วหัวให้ผมเสียชื่อเอาผมไปโยงเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ นี่ก็ไออุปโลกก็เอาไอคลิปเสียงที่ผมเคยคุยกับน้องมาเปิดแล้วคลิปเสียงที่ผมคุยกับน้องมันเกี่ยวอะไรกับคดีมันไม่เกี่ยวกับคดี คดีที่แตงโมน้องแตงโมเสียชีวิต คนก็เป็นประเด็นกันที่สำคัญสื่อมวลชนในประเทศไทยอ่ะไปให้ค่ากับไอ้อุปโลกนี่บ้าบอทำเพื่ออะไร โอ้ เพอเจอ เพอเจอ เอ๊ะก็นี่ก็พูดไปแล้วแล้วข่าวด้วยว่าป๋าขอดูแตงโมขอดูอะไร ขอดูอะไร ไปเรือนที่อื่นไป ไปไกลไปเล่นกองทรายนู่นไป นี่มึงดูข่าวจริงไหมเนี่ย ดูข่าวจริงก็ต้องเห็นที่เราชี้แจงดิ อ้าว FC ช่วยจัดการหน่อยได้ไหมปักหมุดไว้ให้เลยเนี่ยปักหมุดไว้ให้เลย ปักหมุดก็ไม่เห็นข้อมูลตรงนี้ไหมไม่ได้ไหมไม่เอาไม่เอา ลบไปเลยดีกว่าปวดหัว คุณบัณฑิตสวัสดี แม่ทัพผมหมดสภาพเลย <laughs> คุณบัณฑิตคุณบัณฑิตคุณติดตามมานี่ นะขนมจีนน้ำยาปูไม่ชอบครับแต่ปูต้องเป็นก้อนๆเลยนะ เศษปูไม่เอานะ FC ช่วย ปั่นจนคนไทยอะไรก็ไม่รู้ เห็นเด็ดมา3 ปีแล้ว ก็มันคดีมันที่สนใจนะครับก็มีกลุ่มภาคประชาชนมาช่วยนู่นนี่นั่น ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะก็ดีนะแต่ถ้าโดนหลอกหลงทางเนี่ยมันว่าเสียเวลานะ เอาแล้วจริงๆนะครับ ถ้าโดนหลอกมันหลงทางมันเสียเวลานะ เสียเวลา ที่สำคัญดันมีคนเชื่อ ไอ้นี่พิมพ์บ่อยแล้วนะบล็อกดีกว่านะผมบล็อกแล้วนะครับ เลอะเทอะเพ้อเจ้อ บล็อกแล้วนะครับเพ้อเจ้อเพ้อเจ้อ ทศพลทศศิล่า ยังไงคนไทยเชื่อหลาน ปั่นมา3 ปียังไงคนไทยเชื่อ ไม่เอาหรอกเดี๋ยวผมไปพูดแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เยอะเดี๋ยวคนที่เชื่อ บ้านพระอาทิตย์เนี่ย FC เขาก็มี เดี๋ยวทัวร์มาลงผมอีก ป๋าได้ฟังคลิปเสียงตัวเองยังครับไม่ต้องฟังนะครับ ฟังทำไมอ่ะ มันเสียหายตรงไหนช่วย FC ท่านอื่นช่วยถามหน่อย มันเกี่ยวกับอะไรกับคดีบนเรือที่น้องแตงโมเสียชีวิต คลิปเสียงที่ผมคุยกับน้องแตงโมเนี่ย ก่อนน้องแตงโมเสียชีวิต1 ปีเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรกับการเสียชีวิตของน้องแตงโม ถามหน่อย มันเกี่ยวข้องอะไร เอามาเปิดกันเพื่ออะไร อ้าว FC มันเกี่ยวข้องอะไรกับการตายของน้องแตงโม คลิปเสียงที่ผมคุยกับน้องก่อนน้องเสียชีวิต1 ปี เอามาเปิดทีละนิดละนิดเปิดไปเลย เปิดไปเลยมีอะไรอ่ะ ลงรูปถ้ากู้มาได้เปิดเลยว่าผมคุยอะไรกัน ประหลาดนะ ประหลาดจริงๆ รำคาญแท้นะวีรชนพี่วีรชนบอกรำคาญแท้โคตรรำคาญเลย เพ้อเจ้อ แล้วมันไม่เกี่ยวกับคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมคุยกันเนี่ย
ใช่
จริงๆนะเอามาเปิดเผยเนี่ยผิดกฎหมายไหมเนี่ยผิดนะ ผิดนะ เดี๋ยวนี้ทำอะไรกันเนี่ยพละการกันหมดแล้ว บางอย่างถ้ามันเกี่ยวกับคดีเนี่ยคุณเอาเปิดเผยเนี่ยมันทำให้สำนวนวุ่นวายนะ
ใช่
ดูปากผมนะครับ เพ้อเจ้อ มาเดี๋ยวกี้คุยถึงไหนแล้ว ดูทำเพื่ออะไร พอเราไม่สนใจ ก็ถามว่าดูยัง พอวันนั้นมีพาดพิงมีเงาผมพอผมออกมาชี้แจงหาว่าผมร้อนตัว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยประเทศไทยเนี่ยสังคมไทยยุคนี้มันเกิดอะไรวะ บ้าบอคอแตกไปหมดแล้ว ไม่ออกมาชี้แจง ออกมาชี้แจงหาว่าร้อนตัวไม่ร้อน มันไม่ใช่การร้อนตัวมันคือการชี้แจงเพราะมันเงาผม เอาเนี่ยเอารูปโปรไฟล์ผมไปประกบดิเป๊ะ ปั่นเอายอดไลค์ยอดคอมเมนต์แล้วยอดแชร์มาหักมุมอีกสื่อมวลชนก็ไปนำเสนอข่าวอยู่นั่นน่ะ โอ้ อ้าว ใครเห็นว่าเพอเจอร์ ไอ้เรื่องนี้เพอเจอร์และไอ้เรื่องคลิปผมอันเสียงผมคุยกับน้อง อะไรนู่นนี่นั่นน่ะ
โอ้
เพอเจอร์บีบพิมพ์บวกหนึ่งมาเลยครับบวกหนึ่งมาเลยครับ บวกหนึ่งให้ผมหน่อย โอ้ รำคาญแทนผมบวกสองให้ผมหน่อย มันจะไปผิดอะไรผมไม่ทำอะไรผมไม่เกี่ยวอะไรเลย โอ้ย มันเขี้ยวเว้ย <laughs> เพอเจอร์บวกหนึ่งนะครับรำคาญแทนผมกดบวกสองครับ แต่ขอบคุณมากเลย ไม่รู้พวกเขาอยู่โลกเดียวกับพวกเราป่ะทำไมคุยกันความคิดตรรกะความคิดมันแตกต่างกันเยอะแยะจังเลยอ่ะ รำคาญแทนคือบวกสอง พี่ไทยดอนเมือง บวกหนึ่งบวกสอง
ไม่ แต่ว่ามาข้างหลัง
ค่ะ
ลืมตัว ขอโทษได้
โอ้ย ฝุ่นก็ยังเยอะนะ บวกหนึ่งบวกสอง ผมไม่อยากพูดคำว่าเจอแต่อยากพูดคำมันกวนส้นตีนนี่ผมไม่ได้ด่าเองนะผมอ่านนะครับพูดแทนใจผมอะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ